อ่ามาดูพ่อใหญ่กุ๊กกันสักหน่อยครับข้อนี้ คุณครูท่านไหนตอบเข้ามาได้คุณครูครับขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> อ่ะคุณครูครับมาข้อนี้ครับ เอาสักหน่อยในระหว่างที่ผมพูดอาจจะมีเสียงนักสืบจิ๋วโคนันบ้างนะฮะต้องขออภัยคุณครูด้วยอ่าคุณครูท่านไหนที่ยังไม่ได้เจอกันในเพจข้อนี้ผมเอาลงในเพจแล้วนะครับช่วยตอบคำถามข้อนี้มาอีกทีนึงได้ไหมเอ่ยข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างและฝากประชาสัมพันธ์นะครับคุณครูท่านไหนที่ยังไม่ได้แชร์เก็บไว้ไปอ่านหรือยังไม่ได้แชร์บอกต่อๆเป็นอานิสงส์เป็นบุญนะครับคุณครูครับการบอกบุญความรู้ผมเชื่อว่าถ้าคุณครูไม่ได้เก็บกรรมเอาไว้คนเดียวการเผื่อแผ่ความรู้จะเป็นอานิสงส์ทำให้คุณครูสอบบรรจุได้ติดสาธุภายในปีนี้และมันจะไม่มีการเลื่อนไปไหนอีกทีสองปีครับเพิ่งทำหน้าเพจมาอ่าคุณครูน็อตบอกว่าสองปีข้อนี้ขอบพระคุณนะครับอ่าใครตอบได้ตอบกันเข้ามาหน่อยเร็วสองปีสองปีสองปีใครจะสองปีรีบปีเข้ามาฮะคุณครูพีทน่าจะตอบในที่หน้าเพจมาแล้ววันนี้ขอบคุณคุณครูพีทนะครับคุณครูพีทนี่เล่นเบสเหรอฮะ หรือว่าเล่นกีตาร์ถนัดถนัดยังไงแจ้งผมหน่อยเผื่อผมมีลูกชายน้อยผมจะเอาลูกชายน้อยไปเรียนกีตาร์เรียนเบสด้วยได้ไหมเอ่ย <laughs> มีคอร์สฟรีไหมฮะมีคอร์สสอนฟรีใน YouTube ไหมเอ่ยเนาะอ่าท่านเลขาผมบอกว่าข้อนี้ข้อห้านะฮะตอบกอไก่มาเรียบร้อยแล้วคุณครูครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆพิจารณาข้อนี้กันเดี๋ยวผมเอาเมาส์ออกไปจากหน้าหน้าจอนิดนึงก่อนอ่าโอเค อ่าเรามาดูข้อนี้นะครับผมอ่านโจทย์อีกเล็กน้อยไม่ใช่ว่าคุณครูอ่านไม่เป็นแต่เพื่ออรรถรสในการรับฟังข้อนี้นะครับเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าครับอ๋อได้ทั้งกีตาร์และเบสขอบพระคุณครับ อ่าเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเราจะได้คุยกันคุณครูปอนเล่นอะไรเป็นฮะ คุณครูปอนเล่นโหวตเล่นแคนเป็นหรือเปล่าเอ่ยยังไงมาสอนกันได้นะแชร์กันหน่อย กุ๊กครับเขาบอกว่าอายุนั้นมากกว่ากิ๊กอ่ามีกุ๊กแล้วก็ต้องมีกิ๊กใช่ไหมครับเพื่อชีวิตจะได้มีรสชาติ <laughs> จริงหรือเปล่าครูครับหรือเพื่อชีวิตนั้นจะได้หาไม่ <laughs> อ่ะกุ๊กนะฮะแล้วมีอายุมากกว่ากิ๊กห้าปีแล้วกิ๊กก็ไปมีอายุน้อยกว่าไก่อีกสามปีนะครับเพราะว่าถ้าทั้งสามคนนี้อายุรวมกันสี่สิบเจ็ดปีถามว่ากุ๊กจะอายุมากกว่าไก่กี่ปีอ่าโอเคนะ ข้อนี้ตอบกอไก่กันเข้ามาแล้วประมาณสักสี่ สี่แสนคนนะฮะ ในระหว่างที่คนกำลังอยู่กับผมในไลฟ์วันนี้ถือว่าเยอะขึ้นเป็นประวัติศาสตร์นะฮะต้องขอบคุณระยะเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามาที่จะใกล้สอบนะฮะทำให้คุณครูหลายๆท่านกระตือรือร้นที่จะเข้ามาดูไลฟ์สดกันมากขึ้น <laughs> ปกติเพจผมเนี่ยไลฟ์อยู่ประมาณสักสิบคนนะฮะโอ้คุณครูนันทวัฒน์ฟาดมาเป็นสมการให้เลยนะฮะบอกว่า x บวกห้าบวก x แล้วก็ x บวกสาม สี่สิบแปดเอาทั้งเอาอายุทั้งสองมาลบกันโอ้ยขอบพระคุณครับคุณครูครับ คุณครูครับมีชื่อตัวละครอยู่หลายชื่อนะฮะมีทั้งตัวละครลับและตัวละครไม่ลับดังนั้นคุณครูต้องเอามาเขียนให้หมดก่อนเนาะผมเขียนพ่อใหญ่กุ๊กไว้คนแรก แล้วก็มีแม่ใหญ่กิ๊กอ่าบริเวณนี้แล้วก็มีแม่ใหญ่ไก่น้อยอ่าบริเวณนี้ อ่าออกมาแล้วนะครับได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูครับ กุ๊กกิ๊กแล้วก็ไก่ เขาบอกว่าอ่านอ่านประโยคแรกนะครับเขาบอกว่ากุ๊กเนี่ยอายุมากกว่ากิ๊กห้าปีไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แต่มากกว่ากิ๊กอยู่ห้าปีดังนั้นคุณครูครับอ่านโจทย์ตรงนี้คุณครูต้องรู้ว่ากิ๊กควรจะอายุ x ปี แล้วเนื่องจากกุ๊กเนี่ยอายุมากกว่ากิ๊ก เพราะฉะนั้นกุ๊กก็ควรจะเป็น x บวกห้าแบบนี้อ่าถูกต้องไหมฮะ คุณครูควรจะได้ step นี้ก่อน ประเด็นแรกใช่ไหมถ้ากุ๊ก x ปีแล้วโทษทีถ้ากิ๊ก x ปีแล้วถ้ากุ๊ก x แล้วบวกอีกห้าแปลว่ากุ๊กเนี่ยมากกว่าแล้วห้าปีเรียบร้อยถูกต้องไหมฮะ อ่านโจทย์ต่อไปครับด้วยสีแดงเขาบอกว่ากิ๊กอายุน้อยกว่าไก่ กิ๊กนะกิ๊กก็คือตรงกลางนะครับอายุน้อยกว่าไก่สามปีแปลว่าถ้ากิ๊ก x ปีไก่จะต้องมากกว่าใช่ไหมก็คือบวกไปอีกสาม นี่เห็นไหมฮะก็จะตรงกับที่คุณครูนันทวัฒน์นั้นแจ้งมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณครูลองสังเกตข้อนี้นะครับข้อนี้ผมอยากให้ออกเป็นข้อสอบเหลือเกิน เพราะผมมองว่าข้อนี้มันจะตัดมันจะตัดหรือมันจะหักล้างเวลาของคนที่ไปนั่งเสียเวลาในการคำนวณได้พอสมควร เพราะอะไรฮะเพราะว่าบางทีคนเขาอาจจะมองว่านี่ไงทั้งสามคนบวกกันสรุปแล้วมีกิ๊กไหม เอออันนี้ผมตอบออกสื่อไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถาม <laughs> อย่าอย่าให้ผมตอบแรงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ <laughs> คุณครูนันทวัฒน์สรุปให้ผมก่อนดีไหมฮะ <laughs> อ่าโอเคนะฮะเออเซลเซลดอกนี้ได้ฮะเซลดอกนี้ได้ <laughs> คุณครูมาดูตรงนี้กันเห็นไหมผมยิ้มไม่หุบเลยนะฮะแปลว่าผมมีเล็กมีน้อยหรือเปล่าเดี๋ยวไม่มั่นใจตัวเองซะละ <laughs> อ่ะไม่สนับสนุนให้ทุกคนมีกิ๊กนะฮะแต่สนับสนุนให้ทุกคนมีภรรยาน้อย <laughs> อ่ะโอเคครับคุณครูครับหยอกหยอกหยอกอ่าโอเคนะคุณครูมาดูตรงนี้เลยครับเขาบอกว่ากุ๊กนะมีอายุมากกว่าไก่กี่ปีแปลว่าคุณครูโฟกัสที่ใครเลยครับ โฟกัสที่กุ๊กกับไก่ได้เลย คุณครูสังเกตไหมครับ อ่าตัวนี้ x แล้วบวกห้าตรงนี้ x แล้วบวกสามแปลว่าสองคนนี้อายุมากกว่ากันกี่ปีครับคุณครูเช็คตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเลขห้ากับเลขสามที่บวกเข้าไปนี่มันมีความห่างกันอยู่กี่ปีครับ อ่าตรงนี้มันห่างกันสองปีเองเห็นไหมไม่ว่ากุ๊กกับไก่ x จะเป็นเลขอะไรมันจะเป็นเลขเดียวกันดังนั้นระยะห่างตัวนี้จะสองปีเสมอเห็นไหมฮะ ห่างกันสองปีเสมอดังนั้นข้อนี้คุณครูไม่ต้องไปหาว่าเขาอายุเท่าไหร่ก็ได้เพราะเขาถามว่ามากกว่ากันอยู่กี่ปีคุณครูก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ x บวกห้ากับ x บวกสามลบกันห้าลบสามจะได้สองพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้อยู่ในช้อยข้อกอไก่นั่นเองอ่าฟริง โอเคนะครับข้อนี้ผมผมเชียร์ให้ออกเพราะอะไรครับบางทีบางคนจะไปคิดแก้สมการอยู่ก็จะเสียเวลาไปนิดนึงแต่แต่ก็ไม่เป็นไรนั้นคุณนะสามารถคุณครูสามารถใช้การแก้สมการเอาตัวนี้ไปรวมกันทั้งสามก้อนแล้วเท่ากับสี่สิบเจ็ดแล้วคุณครูก็แก้หา x ก่อนก็ได้นะก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้เหมือนกันเนาะ